สวัสดีครับมาอัปเดตองุ่นไชน์มัสแคทนะครับ หลังจากตัดแต่งกิ่งสั้น ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว สองเดือน กับสิบวันนะครับ ตรงนี้ก็มีการตัดรากองุ่นนะครับ ยังไม่มีการถมดิน ในร่องน้ำนะครับ ในในร่องที่จะตัดรากองุ่นยังไม่มีการถมดิน เดี๋ยววันนี้ผมว่าจะ หลังจากผ่านมาสองเดือนสิบวันแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาดินกลบลงหลุมแล้ว มาดูกิ่งนะครับ ตัดกิ่งสั้นตรงนี้นะครับ อันนี้ก็มีแตกกิ่งหนึ่งสอง ตอนนี้กิ่งก็เริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับ ช่วงแรกๆที่ผมตัดรากนะครับ กิ่งกิ่งด้านนี้นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ แตกตามาหน่อยเดียวแล้วก็ จะเหี่ยวตาย น่าจะเป็นผลกระทบ น่าจะเป็นผลกระทบที่เกิดจากการ ตัดรากองุ่นนะครับด้านนี้โดนตัดรากไป ทำให้กิ่ง ตรงนี้นะครับตายไปตา ตาที่แตกมานิดเดียวนะครับ เหี่ยว ตายไปเลย แล้วก็ ตายไปหลายกิ่งเลยครับเนี่ยครับหนึ่งสอง นี่ก็สาม แล้วก่อนหน้านี้สี่ห้า เยอะเลยนะครับ หกเจ็ด ตอนนี้ก็มีบ้างเหมือนกันแต่จำไม่ได้แล้วครับ ก็คือ ด้านนี้ที่โดนตัดรากนะครับก็จะส่วนส่วนหนึ่งเลยนะครับ โดยเฉพาะต้นนี้เนี่ย ตากิ่งตายไปเป็นแถบเลยนะครับเนี่ยตรงนี้โล่งเลย หลังจากผ่านมาสองเดือนสิบวันแล้วก็กิ่งก็ดีขึ้นมาบ้างนะครับแต่ก่อนหน้านี้นี่โอ้ ไม่ไม่ค่อยยาวเลยนะครับสังเกตดูมันมันเกิดจากรากโดนตัดนี่แหละครับ แต่ว่ามันจะทำแต่เราจำเป็นต้องตัดนะครับ เพราะว่ามันก็ผ่านมาหลายปีแล้วนะครับ ผ่านมาหลายปีจนรากมันออกไปนอกโรงเรือน มันก็ไปดูดน้ำเปล่านะครับเพราะคราวนี้เรา ให้ปุ๋ยปุ๋ยมันก็จะไม่เข้าสู่ต้น ต้นพืชนะครับ แต่ว่าตัดด้านเดียวนะครับด้านมันยังไม่ได้ตัดเดี๋ยวปีหน้าตัดด้านนู้นอีกทีหนึ่ง เพื่อให้มันแตกรากรากใหม่ทำให้ต้นมันแข็งแรงขึ้นนะครับ การที่กิ่งที่มันตายไปนี่ครับ มันก็จะโล่งๆนะครับ ผมก็จะแก้ปัญหาด้วยการหากิ่งนะครับ หากิ่งทดแทนครับนี่นี่เตรียมไว้เลยนี่ ความจริงกิ่งนี้นี่ ที่จะทดแทนนะครับมันควรจะอยู่ด้านนี้เนาะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ มันแตกมาเองก็เอาเราเห็นว่าเอ๊ะมันก็ มันตรงมันมันมันตรงมาแล้วก็ปล่อยเลยเงี้ย ยาวถึงนี่เลย ให้มันมาถึงนี่เลย แล้วก็จะคอยเอาตาพวกนี้ครับนี่นะ ให้มันแตกมาทดแทนกิ่งพวกนี้นะครับ ซึ่ง ซึ่งรอบแรกอาจจะยังไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าต่อไปก็เดี๋ยวก็จะมีตาทดแทนไปเตรียมไว้นะครับ ดังนั้นก็ก็ไม่เสีย ไม่เป็นไรนะครับถ้าเกิดว่ากิ่งมันตายไปเลย ถ้ากิ่งตายไปเลยก็เนี่ยอันนี้ก็เป็นละลาลาดำนะครับถ้าตรงนี้ตายไปเนี่ยก็ตัดไปเลย ก็กิ่งนี้แทน หรืออาจจะกิ่งนี้ก็ได้นี่ นี่ฮะ ก็ยาวไปได้ ก็สำรองได้นะครับเนี่ยในอนาคตกิ่งนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับอันนี้พูดถึงว่าถ้าเกิดกิ่งนี้มันตายไปนะครับ ตอนที่ผ่านมาแล้วก็กิ่งก็ดีขึ้นนะครับก่อนหน้านี้ก็ ไม่ค่อยสมบูรณ์เพราะว่ารากมันโดนตัดไป ใบค่อนข้างจะไม่ค่อยสวยเลย แต่ด้านนู้นก็จะดีกว่า แต่ต้นก็ตรงกลางนี่นะครับด้านนู้นเนี่ย ก็ไม่สวยนะครับเหี่ยว ใบไม่ค่อยจะสวยงามเท่าไหร่ ก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะ ตรงนี้โดนตัดรากแต่ว่าด้านนู้นก็เหี่ยวเหมือนกันนะครับ เหี่ยวใบไม่ค่อยจะสดชื่นเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดู รากองุ่นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะจะกลบหลุมละผ่านมาสองเดือนสิบวันแล้ว เพราะว่าดิน สปริงเกอร์ที่มาถึงตรงนี้นะครับมันมัน ชะ ชะดินให้ไหลลงไปอ่ะมันมันไม่ค่อยไหลลงไปนะครับ เพราะว่าสปริงเกอร์ก็ ก็ถึงแต่ถึงน้อยนะครับแล้วตรงนี้มันเป็นดินเหนียว ดินไม่ค่อยหล่นลงไป ผมก็ว่าจะ จะเอาดินกลบละ เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะ เป็นรูอย่างนี้มันก็ไม่ดีนะครับ เดี๋ยวดูซิว่า รากองุ่นมันเป็นยังไง เนี่ยรอบที่แล้วตัดนะครับ ราก ขาด แล้วดูว่ารากมันเป็นไง นี่นะครับ รากก็แตกออกมาขาวๆนี่นะครับแตกมาใหม่ แต่ก็ยังเล็กๆอยู่เนาะ แต่ผมว่ามันก็นานแล้วละ นาน ผมจะเอาดินกลบละ แล้วจะดูรากอื่นมีอีกไหม นี่ครับ รอยรากเก่าที่ตัดขาด อันนี้ไม่แน่ใจ <laughs> ว่ารากหญ้าหรือราก หรือรากองุ่น นี่อันนี้รากองุ่นแน่ โอเคครับแล้วผมจะกลบดิน อันนี้ก็ อันนี้ราก ไม่ใช่ไม่แน่ใจรากอะไรนะ อันนี้ก็มั่นใจว่าเป็นราก องุ่นนะครับเนี่ย เราจะกลบดินละโอเคครับเดี๋ยวมาอัปเดต ให้ดูเรื่อยๆนะครับตอนนี้กิ่งก็แก่แล้ว เออนี่ นี่องุ่นมีประมาณสองช่อนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับไม่ได้ขยายลูกไม่ได้สลายเมล็ด ไม่ได้ห่อไม่ได้อะไรเลยมีสองช่อ เนี่ยดูเท่ากับมือยังเล็กอยู่ มีเพลี้ยไฟนะสังเกตมีเพลี้ยไฟไถละ มีเพลี้ยไฟไถละ ให้ดูใกล้ๆครับ นี่มือเลอะนะครับ ถ้าเราไม่ได้ห่อส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลี้ยไฟนะครับเนี่ยมีรอยไถเพลี้ยไฟ สีจะไม่สวยนะครับจะออกน้ำตาล อาจจะมีลาเลยด้วย นี่ก็ปล่อยไปอย่างเงี้ยครับ ไม่ไม่มีเวลาดูแลด้วยเพราะมีแค่สองช่อนี้นะครับ สองช่อสามช่อเล็กๆ นี่ครับตอนนี้กิ่งแก่แล้วนะครับ และอีกสัก ระยะ วันไหนจะเริ่ม สะสมอาหารก็จะมา อัปเดตให้ ให้ดูอีกทีนะครับเดี๋ยววันนี้ คลิปนี้จบตอนนี้ก่อนนะครับ